อันนี้โรงทานหยังครับเนี่ย
ไปใส่บัดนี้ หน้าฮ้านหมอลำเนี่ย ข้างล่าง
มาเด้อ ไปได้กินโรงทานแกงเส้นมาเนี่ย ขอน้ำแก้วหนึ่งนะครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้โรงทานหยังครับนี่ ข้าวต้มบ่
ข้าวต้มค่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะ เจเล่ เฮ็ดโรงทานหยังเนี่ย บัวลอยวะ ครับ ใส่บัวลอยคือบ่มีหยัง บ่ ไปเบิ่งวิธีปรุงเด้อ ตอนนี้กำลังเคี่ยวบ่ โรงทานบัวลอยนะครับ โรงทานบัวลอยวัดบ้านดงยาง โดยเชฟเจเล่ครับ นี่ <laughs> ตอนนี้เติมน้ำแล้วครับ โดนบ่เนี่ย
สักพักประมาณ 15 นาที
15 นาทีบ่ เออ มันเริ่มเดือดแล้วว่ะ
เอาอีกว่านะ
โอ้ บ่ได้กินง่ายแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายอย่างอื่นไปก่อนครับเนี่ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวป่ะเนี่ย <laughs> เพราะว่าผู้ใด โอ้โห พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนี่เอง <laughs> รับประกันความแซ่บไว้
รับประกันครับ
ถ้าบ่แซ่บอะหักคืนบ่
ว้าย ถ้าบ่แซ่บไงเตะคนไล่รถ
นี่ครับ พี่เขาตั้งใจเฮ็ดหลายครับพุ่นน่ะ งานบ่ทันนั่นผู้มากินโรงทาน นี่ครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้ ในว่ามีแต่เมียอย่างเงี้ยจะคนสัตว์
เบิดแล้วบ่แม่
ยังอยู่ค่ะ ฝาปิดเนี่ยมันไง
อันนี้อิหยังครับเนี่ย
เอาราดแกงจ้า
โอ้ ผมถ่ายซื้อดอกแม่ ถ่ายเบิ่งว่ามีหยังเนี่ย เปิดให้ผมเบิ่งเนี่ย
เปิดฝา เปิดฝา
โอ้ พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะ มาเด้อ บ่ได้กินโรงทานข้าวราดแกง
แอมมากินข้าวแอม มาแม่
เขาก็เหลือหลายครับ มาเด้อครับ
ตักเองเลย
นี่ บริการตัวเองเลยจ้า
เอาเลยมาต้มเส้นครับ มาเมื่อทุกคน
สถานีต่อไปครับ อันนี้ยังเนี่ย
แกงเส้น
แกง
โจ๊กกับข้าวเปลือกกับแกงเส้น
โจ๊กกับแกงเส้น
จ้า
โอ้ ยังหลายอยู่ครับ มาเด้อ มาเด้อ ไผทันได้กินโรงทาน
หลายอยู่
<laughs> อันนี้หม้อหยังนี่ อันนี้แกงเส้น อันนี้ข้าวต้มโจ๊ก โอ้ ยังหลายอยู่ครับ นี่
นี่มันหม้อใหม่เลยนะมัน
นี่ โอ้ หม้อนี้ให้เป็นแซ่บเลยบัดนี้ สุกี้ครับ สุกี้ หม้อนี้ โรงทานสุกี้ครับผม
เอารถไปจอดหน้าบ้านเจ้าคุณยายบ่มีหม่อง โอ้ย ซีแม่เมื่อคืนนี่ ย่างหลายขาล้ามื้อนี้ไปบุญแหม
ปาด ฝั่งนี้เบิดแล้ว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขายดีตัวนี้
ขายดีหลาย
ปาด ขายดีหลายพุ่นน่ะ แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บแซ่บ เพิ่นใจบุญ มาทานเท่ากับเฮ็ดให้กินมันก็แซ่บ
ฝั่งนี้หมดเกลี้ยงเลยครับ เหรียญ
ได้ บ่ได้ดอกว่า
เพิ่นยกเข้ากลับบ้านแล้วครับ ฝั่งนี้